สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ คลิปนี้นะครับก็มานำเสนอนะครับเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ วัดบางนอนนะครับ ออกปี 2506 นะครับ เป็นเหรียญทรงรูปไข่นะครับ นี่เป็นเหรียญช้างคู่แบบนี้นะครับ นี่ด้านหน้าก็เป็นรูปเหมือนหลวงปู่ทวดหันข้างนิดนึงนะครับ นี่ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็น ยันลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เขียนไว้ว่าพระอริยเมตไตรโยนะครับ โพธิสุตโตนะครับผม นี่ ออกที่วัดบางนอนนะครับผม ปี 2506 นะครับ เดี๋ยวเรามาส่องรายละเอียดกันดูนะครับ นี่ใบหน้าของหลวงปู่ทวดนะครับ เห็นริ้วรอยชัดเจนนะครับบนใบหน้านะครับ คมชัด จมูกปากนะครับ ในตามีเม็ดกลมคมชัดนะครับ เส้นหน้าผากนะครับ 5 เส้นชัดเจนนะครับ นี่แล้วก็ริ้วรอยบนใบหน้าของแล้วก็ ใบหูของหลวงปู่ทวดนะครับ นี่ ส่วนจีวรนะครับ คมชัดนะครับ เส้นคอนะครับ เห็นชัดเจนนะครับผม นี่ผืนเหรียญเรียบตึงนะครับ ขอบข้างตั้งฉากนะครับ เม็ดไข่ปลาคมชัดนะครับ นี่ตัวช้างก็แกะออกมาได้ชัดเจนนะครับ นี่เหรียญช้างคู่นะครับผม นี่ ตัวอักษรด้านล่างนะครับ คมชัดมากเลยนะครับ หลวงพ่อทวดนะครับผม นี่ สวยงามนะครับ เก็บพิมพ์ได้ดูมีชีวิตเหมือนมีชีวิตเลยนะครับ รายละเอียดนะครับผม นี่ ส่วนด้านหน้านะครับ มาดูด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ นี่มียันตัวนี้นะครับ ตัวอักษรนะครับ เขียนว่าพระอริยเมตไตรโยนะครับผม โพธิสุตโตนะครับ นี่ พื้นเหรียญนะครับ เรียบตึงนะครับ นี่ด้านบนก็เป็น อักขระเลขยันนะครับ ที่อยู่ข้างๆนะครับ นี่ตัวหนังสือนะครับ ตัวยันคมชัดเป็นแท่งเลยนะครับ นี่ พื้นเหรียญก็เรียบตึงนะครับ นี่ หูเหรียญนะครับ ดูนะครับ หูปิ้นดูง่ายนะครับ หูปิ้นแบบนี้นะครับ มีเนื้อเกินเยอะเลยนะครับ นี่ให้สังเกตตรงมีเส้น ใต้หูเหรียญเนี่ยนะครับ นี่เป็นบ่าอยู่ใต้หูเหรียญนะครับ นี่ ขอบข้างนะครับ ขอบข้างก็เป็นขอบข้างปั๊มนะครับ นี่ตัดค่อนข้างสุดนะครับ นี่ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ขอบข้างปั๊มนะครับ นี่รอยปั๊มชัดเจนนะครับ ปั๊มไปค่อนข้างที่จะสุดนะครับ นี่นะครับผม นี่เหรียญรุ่นนี้ก็เท่าที่พบเห็นก็มีเนื้อทองแดงรมดำนะครับ รมดำจะออกค่อนข้างหนานิดนึงนะครับ นี่ก็เป็นเหรียญดีมีประสบการณ์นะครับ หลวงปู่ทวด ก็เป็นเหรียญ ที่สุดยอดของนิรันตรายของประเทศไทยอยู่แล้วนะครับ ได้รับการปลุกเสกโดยหลวงพ่อด่วนวัดบางนอนนะครับ นี่ ราคาเล่นหานะครับ สวยๆก็อยู่ที่หลักพันต้นๆนะครับผม ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรจังหวัดระนองนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ สามารถส่งรูป พระเครื่องมาให้พิจารณาได้นะครับ ผมจะตอบกลับเฉพาะที่ผมสนใจนะครับ นี่ แล้วพบเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ